เอาละ ขึ้นรถแล้ว เตรียมตัวไปได้เลย น้อมรับคำสั่ง พระนามแก๊งของลาบสินตาง ขี่ม้ากับน้องสาวของซุยจิงตาง ผู้อาวุโส ถ้าข้าจะให้หินเพลิงระดับต่ำสองก้อนแก่เจ้า เจ้าจะเปลี่ยนเบาะหนังของเพรมกับเจ้าได้อย่างไร ตัวเลือกที่หนึ่ง ทำลายสาวกของคินยางเถียน ด้วยการตบส่งมอบหินวิญญาณไฟระดับต่ำ จะได้รับรางวัลสำเร็จ เหยาจี้8ดาว ตัวเลือกที่สอง ปฏิเสธอีกฝ่ายอย่างสุภาพ จะได้รับรางวัลสำเร็จยูนซางจีนระดับสูง ตัวเลือกที่สาม ยอมรับธุรกรรมรางวัลสำเร็จ แต้มทักษะพื้นฐานแบบสุ่มหนึ่ง ศิษย์คนนี้ไม่คู่ควรกับยานระดับต่ำอย่างแน่นอน ต้องเป็นเพราะข้าเข้าไปในรถเต็มไปด้วยหญิงสาวของซุยจิงตาน ใช่แล้ว พวกสาวเหล่านั้นอันตรายจริงๆ กิจเสริมสำเร็จแล้วรางวัลการสั่นสุ่มหนึ่ง ไม่มีปัญหา ขอบคุณนะพี่ เจ้าขอบคุณข้าเรื่องอะไร พวกเขาเป็นอาวุโสที่รับผีวิญญาณก่อน และพวกเขาเปลี่ยนตำแหน่ง ข้ากล้าเรียนรู้ที่จะยอมรับมัน คราวหน้าเจ้าต้องตัดสินใจ เพียงทำตามหัวใจของเจ้าบอก ที่พี่พูดดูซึ้งมากจริงๆ โดยไม่คำนึงถึงความแข็งแกร่งของนิกายดวงจันทร์อยู่ในเฟิงโจวเสมอ แต่นิกายกุยซินไม่ได้ตั้งใจที่จะขยายออกไปสู่ภายนอกในช่วง 2-3 ทศวรรษที่ผ่านมา ดังนั้นจึงไม่ควรดึงดูดความเกลียดชังของพวกเขา อนิจจากังวลว่าถ้าวิกฤตนี้ไม่ได้เกิดจากนิกายไสยเวทจะเป็นใคร หลายวันต่อมา นิกายพระจันทร์ซ่อนเร้น นั่นคือหอที่ปกคลุมด้วยดวงจันทร์ ในที่สุดข้าก็มาถึง วานเพียงจี้ ศิษย์ของนิกายดวงจันทร์ยินดีต้อนรับผู้นำนิกาย เรียกสาวกระดับเก้าของผู้ฝึกหัดระดับเก้ามาต้อนรับแขก หมายความว่าเราต้องทดสอบสาวกเหล่านี้ได้มากหรือไม่ นิกายดวงจันทร์นี้สามารถแกล้งทำเป็นได้จริงๆ ในนิกายกุยซินถัดไปวอกวินเส ข้าขอรบกวนพี่หวานของเจ้าเพื่อนำทางได้ไหม เชิญทางนี้ ข้านำแขกผู้ที่มีเกียรติของนิกายกุยซินไปพักผ่อนก่อนนะ ว้าว ห้องสวยขนาดนี้เลยเหรอ พี่เจียง ข้ายังไม่พบโอกาสบนท้องถนน ขอเล่นเกมตอนนี้ได้ไหมอ่ะ ได้ เรามาเล่นเกมกันก่อนก็ได้ ขอบคุณนะพี่ชาย รุ่นพี่เขาคงหลบหน้าพวกเราอยู่ ระหว่างทางเจอเราแล้วหลายครั้งก็ยังไม่ตอบ พี่จื้อจิน ทำไมพวกเจ้าถึงคิดเช่นนั้น เห็นได้ชัดว่าเราได้ปฏิบัติตามข้อควรระวังสำหรับการเข้ากับพี่น้องอาวุโสอย่างเคร่งครัด อันที่จริงข้ารู้สึกว่าพี่ชายของข้าไม่ได้จงใจหลีกเลี่ยงเรา เอ๋ ทำไม พวกเจ้าคิดว่าถ้าพี่อาวุโสต้องการหลีกเลี่ยงเราจริงๆ ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่ตอบสนองเมื่อเขาเห็นเรา แต่เราไม่เห็นเขาเฉยๆ โอ้ ใช่ นโยบายของพวกเราในการค้นหากับรุ่นพี่นั้นถูกต้องหรือไม่ แต่ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป มันจะไม่เหมือนกับรุ่นพี่ที่หลบหน้าเราหรอ แต่ถึงยังไงก็พูดไม่ได้
ขับช้าช้า คนอยู่บนท้องถนน ปกติ
ปกติแล้วไปทักทายพี่โดยตรงไม่ได้ แต่ข้าจะรอเวลาที่เหมาะสมมาถึงก่อน ข้าคิดว่ามันดีกว่าที่จะรอสักนิดนึง ดีกว่าที่เรามากำหนดเวลาเอง เราจะมาวางแผนกันก่อนนะ เป็นความคิดที่ดี มาคิดร่วมกันเราจะประสบความสำเร็จ คราวนี้ล่ะ จะได้ใกล้ชิดกับพี่เขา
ตัวอย่างตอนต่อไป